ผมจะมาสอนแต่งตัวผมนะ นี่คือของผมนะของที่อยู่ที่ นี้ใช่ไหมหกปีคืออยู่ที่ตรงนี้ เหมือนกันอันที่เลยเหมือนกันเลยครับตรงนี้ก็เป็นสีแดง ไอ้เปลี่ยนสีเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ของอันนี้นะ อันที่สี่นะ อันนี้จะเป็น อันที่เก้าเป็นผู้ชายจะเป็นหัวแบบนี้ แล้วก็ต่อไป อันนี้ โหนกแก้ม อืมตรงนี้ เนี่ยคือวันที่สิบหก ไอ้เหี้ยผิดสีไอ้สัตว์มันดำล้วน เออมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้เนาะเห็นไหม มันสีขาว อันนี้เป็นสีนี้นี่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 ดูไว้แล้วก็จำนะถ้ามึงไม่จำหมูตกก็ ดูไว้นะจีปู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  อันนี้อันนี้ถ้าคนไม่มีนะ ก็จะถ้าถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีเกมนี้ก็ มันก็ไม่ใส่โซ่กันได้ ก็ใช้โซ่ของกาชานี้ก็ได้นะ เนี่ยใช้โซ่นี้ได้ไม่เป็นไร ใช้โซ่นี้ ให้ เรา นั้นให้เรา